สี่
สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับอาจารย์ฟาโรห์จิวนะคะ
เดี๋ยวว่าไงพักอยู่นี่
แห่งวัดป่าศรีสุธาคัมโฮ
พักอยู่นี่เอา
ตอนนี้เรามา
จะได้อาศัย
เยี่ยมท่านอาจารย์นะคะคือ
ไปส่งไปส่งหลานก่อน
ฤาษีลิงเผือกนพเก้านะคะแห่งวัดป่าศรีสุธาคัมโฮ
โอเคโอเค
วันนี้เรามีที่พิเศษนะคะคือครอบเศียรนอกจากนี้แล้วเราก็มาทำพิธีสาริกาล่องหนนะคะ
โอเค เอา โอเคบอ
โดยผู้เชี่ยวชาญและก็ขมังเวทแห่งวัดป่านี้เองนะคะ
โอเคบอ นี่มา
ที่อีสานนี้ นอกจากนี้เรายังใจดีด้วยนะคะ เราจะมาดูพิธีกันนะคะ ว่าทำอย่างไร รับรองว่าไม่เหมือนใครนะคะ คลิปที่แล้วชมไปแล้วนะคะ คลิปนี้อย่ากระพริบตานะคะ
นี่บ่
เชิญค่ะ
กลับไปละมา
นี่ก็คือ
เป็นน้ำมันว่าน
น้ำมันนะคะ ใช่
เป็นน้ำมันว่านก็คือทำพิธีลนทำพิธีลนจากว่าน
ค่ะ
ว่านตัวนี้จะมีในในชายแดนเขมรแล้วก็อยู่ในถ้ำถ้ำภูเท่านั้นถึงจะมีนะครับ มันไม่มีที่ไหน เพราะว่าการลนก็คือจะเป็นการปกติการลนน้ำมันพรายจะลนจาก
ประมาณ
ศพแต่นี่เป็นการลนว่านจากว่านนะครับ แล้วก็น้ำมันเขาจะไหลออกมาแล้วเป็นว่านมหาเสน่ห์
มือกันมาได้ ที่ไปยังคือมือได้
น้ำมันตัวนี้จึงออกมา จึงทำมันทำเป็นน้ำมันพราย เป็นน้ำมันพรายคือน้ำมันพรายจากว่านนะครับเขาเรียกว่าน้ำมันน้ำมันล่องหน
ไอ้เสียเรียก
น้ำมันพรายล่องหน แล้วก็เป็นตัวนี้ก็คือวิชาที่ใช้คือเป็นสาริกาล่องหนที่จะลงไปให้ครับคือน้ำมันตัวนี้ก็จะอยู่ในตัวเรานะครับ
หืม เอามือมาซอยกลับอีกโอ้ย
ถามว่าเสื่อมไหมไม่เสื่อม
กามือมันมันหยุด
ไม่เสื่อมขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ
นี่บ่เอาเลยทา
ธรรมของบุคคลคนนั้น มีศีลห้าครบ
จะทา นี่บ่
ไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่น
ออกมามาเดี๋ยวจะทา
จะอยู่กับเราไปจนตาย
มามาพักอยู่นี่แหละ
นะครับ
ไอ้มาพักอยู่นี่เดี๋ยวซอยเห็นงานก่อนเขาไปเบิดแล้ว
ตอนนี้เข้าสู่พิธีแล้วนะครับ ต่อเส้น
พร้อมไปเลย
ต่อเส้นเหมือนเดิม
มันโอเค
พุทธังบังเกิดเปิดโลกพระอรหังธัมมังบังเกิดเปิดโลกพระอรหังสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระอรหังเปิดฟ้าเปิดดินเปิดสินเปิดสมุนเปิดบาดาลพิภพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าดินสิบสี่ชั้นน้ำยี่สิบชั้นบาดาลข้าพเจ้าขอต้องการเปิดโภคทรัพย์บารมีตบะเดชะพระราชปัจจัยสายตามส่งเงินในนองทองในมาศรัทธาบังเกิดกำเนิดยิ่งยางนามานังสมาโสโยโตโยถะนามานังทั้งหลายแห่งครูอาจาริยะทั้งหลายพึงหมายให้บังเกิดเป็นสาริกาล่องหนจุติปฏิสนธินะคะทัสสะโรมากิสาการสามสองชาติมาอูมุนทานุทาตังสีมาอาอูอูมามาทานุทาตังสีนุทาด้วยแก้วปัทมานแก้ววิเชียรแก้วมณีโชติแก้วนาคราชอันศักดิ์สิทธิ์
คนอยู่งานน้ำมันบ่ ดูกันเนาะ ฮะ บอก ไปหลายเดี๋ยวมีรถ
จงจุติอยู่ตังกลางหน้าผากให้บังเกิดพกทรัพย์บารมีด้วยนะโมพุทธิยะนามะประสิทธิเมเทิน
แล้วเข้าไปหลังไป
มือซ้ายบังเกิดเปิดโลกพระอรหังธรรมังบังเกิดเปิดโลกพระอรหังสังฆังบังเกิดเปิดโลกบังเปิดฟ้าเปิดดินเปิดสินเปิดสมุนเปิดบาดาลพิภพเปิดประตูโภคทรัพย์เงินไหลนองทองไหลมาศรัทธาบังเกิดกำเนิดหญิงหยางด้วยนะโมพุทธยะนามมาทามุบุสิเมมือซ้ายรับเงินมือขวารับทองมือซ้ายกำเงิน
โอ้ยแต่กันนะแม่ เอา จะกลับที่ไหนยังมาท่านได้เก็บของเบิดอยู่ น่า
มือขวากำทองกำเงินกำทองกำโชคกำลาภกำเข้ากระเป๋า
ฮะ
กำให้เป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุขด้วยนะโมด้วยนะโมพุทธยะนามมาทะประสิทธิเมเทินมีของขึ้นครับ ลงที่คอกันยาพิษจะเบื่อจะเมาการพิษจับแย่งคุณเป็นดอนบรรดาการพิษจับแย่งหญิงคาในการพิษจับแย่งไทยลาวการพิษอินโดนีเซียมาเลเซีย
มานำ เฮ้ยกลับไปเลย ไม่นัด
พม่าเกาหลีคนตังขยาโกสุกาลมุตุวานักกตายนโมพุทธิยนันตปทาปสิทธิเมเทิน
พ่อบอกแล้วว่าให้เอาของมาน้ำ
พุทธังสัตตรตนามหาปกรังสนักชามิธรรมังสัตตรตนามหาปกรังสนักชามิสังฆังสัตตรตนามหาปกรังสนักชามิกันอุกันอากันมากันนอกันนายกันตากันไตกันสายไปคงจีกันเจ้าคงมือคนตาเป็นนี้ทุเรศไตคงตายคงขวาคงหนาคงหลังคงจะนโมพุทธิยนันตปทาปสิทธิเมเทิน
เออ ของมาเขามาอยู่ วัดกับเพิ่นเนาะ เดี๋ยวให้ เขาก็เมื่อ ถ้าคิดฮอดแล้วกลับไปได้บ่เป็นหยัง เนาะแม่นบ่ สองสามมื้อวันคิดฮอดเมียเด้
ไปซึ่งมาซึ่งมันเกิดภกทรัพย์
ฮะ
ไปซุมือมาซุมือ
นโมพุทธายะพระพุทธเจริญรัตนาภนิโนปราสิสหัสสพุทโธธัมโมสังโฆ
ไปซุมื้อมาซุมื้อ แม่นอยู่
ยะถาพุทธพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีธนาเวคตัง
มันเปลืองเงินพอขี่รถมาแล้วเนาะ
สิวรีจมาเจริญอหังวันทามิปุยโตวันทามิทันติโตวันทามิสัพพโส
แล้วก็ มื้ออื่นก็วันอาทิตย์คันว่านั่นได้ก็
พุทธธรรมสังฆปูเชมิขอสิ่งที่อธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการอีมังสัจจวาจานังอธิษฐามิพุทธังอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิประสิทธิเมเทิน
บ่ไปนั้นขอนแก่นก็ใกล้ๆนึงกันเราอยากไป เนาะ บ่ได้ว่า ก็บ่ลักไป
โอมพระแรงเป็นแสงพระพระฤาษีจับปากกาพระจับหน้าจับตาสมาโอมพระแรงเป็นแสงพระพระฤาษีจับปากกาพระจับหน้าจับตาสมา
เนาะ เนาะคุณพ่อคันเพิ่นดีแล้ว เพิ่นมีสัจจะ
โอมพระแรงเป็นแสงพระพระฤาษีจับปากกาพระจับหน้าจับตาสมาหน้าจับจิตโมจับใจ
คนนี่ มันคนขี้ฮ้ายเด้ สัจจะ
ผู้จับไว้จับประการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายหลงชายเห็นชายงงชายเห็นชายวิศวาสลูกค้าลูกขายเจ้าขุนมุนนายลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายเห็นหน้าแล้วต่างรีบเร่งมาสู่ตัวให้บังเกิดพวกกระทรัพย์ชื่อเสียงโด่งดัง
บ่ก็บ่ ห่างก็ห่างเนาะ บ่ดี เอาว่าจังได
ให้ก้องฟ้าโดยนโมพุทธิยนมัทธะประสิทธิเมเทิน
เมื่อนำบ่มื้อนี้ มื้อก็มา
ลง
มื้อแลงก็มา
ให้บังเกิดเป็น
เพิ่นเพิ่นเอวอย่างเงี้ยน้ำมันเลย
ราศี
เพิ่นเอวอย่างเงี้ยน้ำมัน
เอาก็ให้มื้อให้เมื่อมื้อนี้
นามานังสมาโสยุตโถยุตถะนามานังทั้งหลายแห่งครัวจาริยะทั้งหลายให้บังเกิดเป็นสาริกาล่องหน
มื้ออื่นก็ ก็มาส่งเพิ่น ตอนแลง
จะให้มาเองครับ
สาริกาปากดีสาริกาหมื่นมนสาริกาจับปากลงสาริกาสินทองสาริกา
ฮะ
เพิ่นสิให้มาส่งคือก็
พกทรัพย์ขอได้ขอดีก็เป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุขพุทธวาจาธรรมวาจาสังฆวาจาปิยวาจามงคลวาจาสัจจวาจาประสิทธิเมปากอีกพุทโธ
ก็ให้มาแหละ ฮะ กลับได้ยืนบ่
มาผู้เดียว
สาริกามือโบสาริกาจับปากโทสาริกา
แรงก็มา พ่อก็มาส่ง
พกทรัพย์ขอได้ขอดีขอเถิดขอครับขอเถิดขอขับขอเป็นเศรษฐีมั่งมีสุข
ทุกอย่างมันตัด เอาไว้นอกก่อน
ด้วยนะโมพุทธิยนมัทธะประสิทธิเมพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษาเทวรักษาอินทารักษาพรหมารักษามหามุนีรักษาเทวนาคีเทวนาคารักษาบุญกุศลรักษารักษาด้วยนะโมพุทธายะนะมะมัทธะมาอุปราสิทธิเม
แล้ว แรงแล้ว
มือแรงมือแรงไม่ถึงมามือเลยบอกเพิ่น
บอกได้
มาเมื่อเช้าก็บอกเพิ่นว่าไปแล้วสิมาเมื่อใด
เลยนะคะว่าการทำคลิปนี้ค่ะกลับไปนะคะ ธุรกิจเนี่ยดีเยี่ยมนะคะไม่ว่าจะทำอย่างไรก็อยากจะฝากไว้สำหรับผู้ที่เข้ามาชม
เอาสิไป ไปบ้านจักมื้อ
เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ คิดดีทำดีแล้วก็ปฏิบัติธรรมครบศีลห้าข้อถือว่าเป็นคนดีนะคะ
สิไปอยู่บ้านจักมื้อไป
และขอให้ทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กันเข้ามา
เมื่อบ้านจักมื้อ
มีอายุวันนะสุขภละดีเยี่ยมนะคะ เจริญเจริญรุ่งเรือง
ฮะ
แล้วพบ
เอาบ่รู้แล้ว
ท่านฤาษีลิงเผือกได้ใหม่นะคะ
อันนี้ประมาณ
ในคลิปต่อๆไปเราจะอัดลงมานะคะ
เรื่องมาเออ แค่นั้น
เจริญสุข
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
ไป
ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ แม่หมอขยี้จริงนะคะอาจารย์ฟาโรจิวหรือติดต่อที่
ไปไป ตอนบ่ายๆตอนบ่บ่ายดอก
เฟซบุ๊กนะคะ
บ่ายแก่ๆนี่ก็เมื่อได้
ทิดารีชัยคุณทวีสุนทรสำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนนะคะโชคดีทุกท่านค่ะ
ก็มาได้ ไป ไปไกลบ่
ฝันดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
พวกเขาอยากฆ่าเมียเราผมเป็นเมียของบ่ได้ว่าฆ่าเขาได้ว่า
เอาพาเขาเมื่อกัน
แต่ว่า ว่าหาเวลาว่างมาคุยกับกูอยู่